เอาอีกไหม ไม่ได้
<chuckles> อยู่ไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวบี้กินได้แค่ซอสอันนี้
อย่าไปกินซอสเลย
กินได้
ไม่เอา
มันไม่อะไรมาก
แยมเยอะมันกิน
อันนี้มันจืด จืดแหละ มันเหมือนพุดดิ้งอ่ะ
เป็นปากลูกนะ
อร่อยไหม ให้กินได้เปรี้ยวๆอ่ะ มันจะช่วยในเรื่องของการไปกู๊ดที่บ้าน แต่บางทีให้กินส้ม บางทีให้กินมะนาวอย่างนี้เลย แต่นี่กินได้ไม่เป็นไร
มันเอามาจากไหนวะเนี่ย ฮะ
เอาจากตรงนี้ไง
เหมือนแฮมเลยเนี่ย
ไม่เหมือน เขาไม่เหมือนขนาดนี้
เหมือน
ของเขายังไม่มี
นั่นมันตื่นไง <chuckles>
เขายังไม่มีปีก
เหมือนเลยเนี่ยวางอย่างนี้
ปีกหอย
โอ้โห เนี่ย ไอ้เหี้ยใช่เลยเนี่ย ฮะ
ยังไม่มี ไม่ไปเห็นมาจากที่ไหน เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเขาจะบอก
<chuckles> ไอ้เหี้ยใช่
จะไปเห็นของใครมา
โอ้โหใครอ่ะ
ฮะ
<chuckles> อย่างงี้
ไปเห็นปีกหอยของใครมา ของเขายังไม่มีปีก จะมาเห็นได้ยังไง
โอ้โหใช่เลยเว้ยอย่างเงี้ย เนี่ย
<laughs> อันนั้นมันเป็นเป็ด
<laughs> เนี่ย
เป็ด เป็ดกว้างอ่ะ เป็ดกว้างนี่
เนี่ยอ่ะ
เออ
ใช่ไหม <chuckles>
<laughs>
เออใช่เลย
มั่ว มั่วไปหมด ต้องกินนะปีกหอยมันแพงนะ
อืมเดี๋ยว พอแล้วกินอย่างเงี้ยกินแต่ของหวานน่ะเดี๋ยวมันจะไม่กินข้าว ผมว่าให้นมลูกกินแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปให้บนรถไง กินไม่ได้ลูกอันนี้ใบชา แม่เรียนมานะลูก กินอีกปะ ไปไปนั่งกับป๊าป๊าไหมป๊าป๊าอุ้มไหม
อืมเดี๋ยวก่อนกินไม่เสร็จเลย
อ๋อ
มันตัวเองกินเป็นเนื้อปลา ฝั่งมากุโระมาก็ไม่มี
นี่แหละเปากูรู้
ไม่ให้ สั่งฮามาจิกับมากุโระ
เฮ้ย
ลืมนม
ไม่ให้กิน
เดี๋ยว ลืมนมก่อน
ให้กินแล้วไม่ยอมกิน
ลืมนมก่อน
ไม่เอา
ลืมแล้ว